สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูกระต่ายในห้องเรียนออนไลน์ ชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนวัดบางแขม จันทสรประชานุกูลอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ครูต่ายจะพาเด็กๆไปดูความมหัศจรรย์ของดิน หิน ทราย ในการกรองน้ำให้สะอาดกันนะคะเด็กๆ แต่เอ๊ะ เครื่องกรองน้ำมีความข้องเกี่ยวอย่างไรกับหน่วยการเรียนรู้ ดิน หิน ทรายกันนะ คนในอดีตจะใช้น้ำฝน น้ำบ่อ และน้ำบาดาลในการดื่มกินและใช้งานต่างๆนะคะ ซึ่งน้ำอาจมีสิ่งสกปรกเจือปนอยู่ ทำให้ต้องทำการกรองน้ำให้สะอาดก่อนนำมาใช้นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปดูความมหัศจรรย์ของหินและทราย ในการทำเครื่องกรองน้ำแบบง่ายกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
น้องๆสงสัยกันไหมคะว่าน้ำที่มาจากบนฟ้าหรือที่เรียกว่าฝน นั้นสามารถใช้อุปโภคได้หรือไม่ วันนี้ครูพี่ก้าวจะมาทำการทดลองในการนำน้ำผ่านเครื่องกรองน้ำแบบง่ายให้ดูกันค่ะ ค่ะเราก็จะมาเริ่มดูอุปกรณ์ในการทำเครื่องกรองน้ำอย่างง่ายของเรากันเลยนะคะ อย่างแรกก็คือสำลี ถ่านไม้ ทราย กรวดละเอียด กรวดหยาบ แล้วก็ตัวเครื่องกรองน้ำของเราค่ะก็คือขวดพลาสติกที่เราตัดตูดออกแล้วค่ะเราก็จะเปิดฝา ค่ะเราก็มาเริ่มขั้นตอนในการทำเลยนะคะเดี๋ยวพี่จะขอเอาชั้นมาวางไว้เพื่อที่จะ ให้น้องๆเห็นได้ชัดขึ้นนะคะโอเคค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็จะใช้สำลีค่ะ เอาไปวาง วางให้ถึงปากขวดเลยนะคะ ปึ๊บโดยที่สำลีอะค่ะจะเป็น ตัวกรองที่ละเอียดที่สุด ในชั้นสุดท้ายในเวลาเรากรองน้ำค่ะขั้นต่อมานะคะเราก็จะใช้ ถ่านไม้ค่ะ มาวางต่อจากชั้นของสำลีนะคะโดยที่ถ่านไม้เนี่ย จะเป็นตัวกรองกลิ่นและสารพิษออกไปจากน้ำที่เราเอามากรองค่ะโดยการใส่ถ่านไม้นะคะจะ ใช้ปริมาณตามสมควรค่ะ ตามสมควรแค่ไหนเอ่ยประมาณสองนิ้วแล้วกันเนาะ สองนิ้วสองนิ้ว ค่ะชั้นต่อมานะคะก็คือเราจะใส่ทรายซึ่งทรายเนี่ย จะเป็นตัวกรองแบบหนึ่งจะเป็นตัวกรองที่ละเอียดขึ้นค่ะ สามารถกรองพวก สิ่งมีชีวิตเล็กๆได้ อ่า เห็นไหมคะว่าทรายก็จะไปแทรกอยู่ในตามชั้นของ เจ้าถ่าน ขั้นต่อมาค่ะเราก็จะใช้ กรวดละเอียดค่ะ ก็ใส่ลงไปประมาณสองนิ้วประมาณพอพอประมาณค่ะประมาณสองนิ้วเนาะ ค่ะเจ้ากรวดละเอียดเนี่ยก็จะไปช่วยในการกรองพวกเศษไม้เศษหินเล็กๆเนาะเป็นการกรองที่ละเอียดขึ้นชั้นสุดท้ายที่เราจะใช้ก็คือเราใช้กรวดหยาบค่ะ โดยกรวดหยาบก็จะมีหน้าที่กรองเหมือนกันจะสามารถกรองเศษไม้เล็กๆหรือว่าเศษแมลงอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ ปึ๊บ อ่า ก็ใส่ลงไปพอประมาณเหมือนกันค่ะไม่ต้องใส่เยอะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการเปิดฝาค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำออกมาทางด้านนี้ แล้วก็เอานำภาชนะที่ สะอาด วางไว้ ค่ะ เราจะนำน้ำที่เราจะทดสอบนะคะมาเท ค่อยๆเทนะคะเดี๋ยวน้ำหก อ่าน้ำของเราออกมาแล้วเขาก็จะออกมาค่อยๆออกมาอย่างนี้เนาะผ่านชั้นกรวดใหญ่กรวดเล็กทรายถ่านและสำลีค่ะเขาก็จะค่อยๆออกมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าน้ำที่ออกมาของเราจะเป็นยังไงบ้าง เมื่อเราได้น้ำที่ผ่านการกรองแล้วนะคะเราก็จะนำน้ำตัวนี้ไปทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะแล้วเราจะกลับมาดูกันนะคะว่าน้ำที่เรากรองและทิ้งไว้หนึ่งคืนจะให้ผลเป็นยังไงค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือน้ำที่ผ่านการกรองและตั้งทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะก็จะสามารถนำน้ำนี้มาอุปโภคได้เช่นซักผ้าล้างจานถูพื้นเป็นต้นค่ะ และขั้นตอนการผลิตเครื่องกรองน้ำแบบง่ายก็จะมีประมาณนี้นะคะแต่ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันน้ำประปาที่เรามาใช้อุปโภคนั้น มีขั้นตอนที่มากกว่านี้ค่ะเช่นการ ปรับสี การแต่งกลิ่น การเติมสารบางตัวลงไป เพื่อที่จะให้ผู้ใช้อย่างเรามั่นใจว่าน้ำสะอาดเพียงพอต่อการอุปโภคค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ น้ำที่สกปรกสามารถนำมากรองให้เป็นน้ำสะอาดได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ แต่การกรองน้ำแบบนี้นะคะ ก็ยังไม่สามารถทำลายเชื้อโรคและแบคทีเรียหรือสารเคมีที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำได้นะคะ ปัจจุบันจึงมีวิวัฒนาการและเทคโนโลยีทำให้มีเครื่องกรองน้ำที่สามารถกรองน้ำสะอาดให้เราได้ดื่มและใช้งานได้นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูต่ายต้องขอตัวก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ